สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดณบริเวณปราสาทตาเมือนธมซึ่งก็ถือว่าเป็นเขตที่เป็นเขตชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาที่เอาจริงต้องบอกว่ามีความตึงเครียดกันค่อนข้างเยอะโดยที่ไอ้ความตึงเครียดนี้ไม่ได้เกิดจากทางฝั่งเรานะครับมันมาจากทางฝั่งเขาอย่างเดียวเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เหตุการณ์แรกเลยนะครับก็คือทางทหารของทางฝั่งเขาเนี่ยก็ เอาทหารแล้วก็เอาคนมาร้องเพลงแล้วก็ถ่ายวิดีโอซึ่งแน่นอนนะครับว่า จุดประสงค์เนี่ยก็คงจะแบบว่า ถ่ายทอดเหตุการณ์ลงในโซเชียลเป็น digital footprint ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นเขตของตัวเองประมาณว่าตัวเองอยู่ตรงปราสาทตาเมือนธมซึ่งเป็นของตัวเองแล้วก็มีการร้องเพลงชาติคือถ้าทำอย่างนี้แล้วเป็นการบอกว่าเป็นของประเทศตัวเองมันก็ตลกนะครับเหมือนเป็นว่าจะมายึดอาณาเขต โดยที่ใช้โซเชียลเป็นหลักฐานมันก็จะตลกไปหน่อยเราก็ไม่ยอมเหมือนกันเอาทหารไปพูดบอกว่าห้ามร้องเพลงชาติหรือว่าอะไรตรงนี้นะมันเป็นการแสดงสัญลักษณ์ทางการเมืองหรือทำให้เราเนี่ยมันเป็นการบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศซึ่งก็มีเหตุการณ์หรือว่าอะไรต่างๆอย่างที่ทราบก็ถึงขนาดว่าเป็นข่าวกันเลยทีเดียวทางแม่ทัพภาคที่2ของเราก็ไม่ยอมนะครับจนกระทั่งผู้ว่าอุดรมีชัยเอาทหารตัวตึงนั้นมาจับมือกับทางทหารของฝั่งไทยแต่ว่า เหมือนผู้ว่าอุดรมีชัยจะดีหรือไม่ดีอันนี้ไม่รู้เพราะว่าในเหตุการณ์หลังๆเนี่ยเป็นผู้ว่าอุดรมีชัยเองที่มาร้องเพลงนะครับมายืนร้องเพลงแล้วก็เอาทหารของทางฝั่งเขามาร้องเพลงตรงบริเวณหลักเขต ซึ่งเป็นหลักชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเรียกว่าเปรี้ยวไม่เบานะครับล่าสุดนะครับความตึงเครียดมาอีกแล้วซึ่งต้องจับตาดูให้ดีเพราะว่าตอนนี้เขากำลังน่าจะนะครับถ้ามองตามภาพรวมเลยเขากำลังกระทำการยั่วยุคนดีๆอย่างนี้เขาไม่ทำนะครับไม่ทำที่ไหนที่มายืนร้องเพลงชาติอะไรประมาณนี้แล้วก็ล่าสุดทางฝั่งผู้นำก็ไม่น่าจะเป็นเชิงผู้นำนะครับอาจจะเป็นนักการเมืองของฝ่ายค้านซึ่งอันนี้ทางโซเชียลของเราถ่ายไว้แล้วก็มองว่ามันมีสัญลักษณ์พรรคการเมืองอยู่ก็น่าจะเป็นของทางฝ่ายค้านแหละนักการเมืองของทางฝ่ายค้านของเขาเดินมาพร้อมกับทหารหรืออะไรต่างๆมาเยี่ยมปราสาทตาเมืองธมซึ่งทางฝั่งเราก็เอาเพิ่มนะครับเสริมกำลังทหารเข้ามาประชิดเหมือนกันซึ่งเราก็เป็นการบอกไกลๆว่าเราก็ไม่ยอมนะเราเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจสอบอยู่แต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยมาทำไมไม่ทราบแล้วก็มากันบ่อยๆด้วย คือที่บอกว่าเป็นนักการเมืองของทางพรรคฝ่ายค้านเป็นการคาดการณ์จากทางฝั่งไทยนะครับถ้าอ้างอิงตามสัญลักษณ์ขณะที่ของเราก็ไม่มีอะไรมาตรวจดูความเรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาเกิดว่ามีการพูดหรือมีการอะไรสักอย่างที่เป็นการสัญลักษณ์หรือเป็นสามารถตีความเป็นนัยยะได้ว่าเขาพูดเพื่อที่จะอ้างว่าปราสาทตาเมืองธมของเป็นของเขามันก็คงไม่ดีเราก็ต้อง เอาทหารมาทางฝั่งเขาเนี่ยก็บอกว่ามาเยี่ยมปราสาทตาเมือนธมเฉยๆแต่แน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวมาร้องเพลงชาติอีกก็ไม่ดีหรือมาพูดลักษณะประมาณว่าให้ชาวโลกหรือว่าให้คนในโซเชียลเข้าใจผิดว่าอันนี้เป็นของทางกัมพูชามันก็ไม่ได้เหมือนกันดังนั้นเราก็ต้องมาคุมเชิงไว้นี่คือสถานการณ์นะครับที่ก็มีมาเรื่อยๆ <laughs> มีมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับวันหลังนี่สมมุติว่าเราถ้าเกิดว่าปักธงชาติไว้นี่เขาก็น่าจะโมโหเหมือนกันแต่ว่าเราไม่เน้นการยั่วยุกลับอยู่แล้ว ฝั่งเขาเนี่ยร้องเพลงชาติเราก็ไม่ร้องเพลงชาติกลับเหมือนกันซึ่งแน่นอนนะครับว่าการยั่วยุไปยั่วยุกันมาเนี่ยมองตามหลักเลยหลักเรื่องของกลยุทธ์ยุทธศาสตร์เนี่ยมันเป็นการยั่วยุซึ่งเราไม่ทำถ้าเราทำอย่างนี้นะครับมันก็เหมือนกับว่าเรามีเจตนาไม่ดีแต่ขณะเดียวกันเขานี่ไม่ได้สนใจเลยนะครับจะเจตนาดีหรือไม่ดีก็ชัดเจนจริงๆแล้วก็อย่างที่นะครับว่าเราก็มีการถ่ายไว้เป็นหลักฐานเหมือนกันเดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับว่าทำอย่างเงี้ยคือภาพลักษณ์ของเราเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าเขาทำอย่างเงี้ยภาพลักษณ์เขาก็จะเสียหายมากขึ้น ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ